ยาพารา สี่ถึงห้า เม็ดก็ได้นะ มาตำก่อน แบบนี้นะครับใส่เข้าไป ขอแค่เราปั้น กำจัดหนูนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีสมาชิกเกษตรในกลุ่มของพวกเรานะครับวันนี้ ผมจะมาพาเพื่อนมาทำ วิธีการกำจัดหนูเนาะเมื่อคืนนะครับมาเลาะดูสวนสังเกตว่ามีหนูเข้ามาแล้วเริ่มมีหนูเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อ เดือนสองเดือนก่อนทำการไล่หนูไปก็ได้ผลดีแต่ว่ามันมันก็แค่ไล่เนาะมันไม่ใช่กำจัดนะแต่วันนี้จะมาในเรื่องของร้ายแรงนิดนึง เป็นวิธีการกำจัดนะครับ มามาดูกันสำหรับวัตถุดิบที่เพื่อนต้องมีนะครับตัวนี้เลย ข้าว นี่เป็นข้าวที่มันเหลือนะผมเอามาจากโรงโรงงานนะครับ ข้าวข้าวเจ้า ต่อไปจะเป็น น้ำยาปรับผ้านุ่ม ต่อไปจะเป็น ยาพารา และต่อไปจะเป็น ยากันยุงนะครับ มามาเริ่มกันเลย เอาทีละส่วนกันนะช้าๆนะ สูตรนี้รับรองนะครับทำ มีไร่มีสวนมีนา ทำไว้เลยเนาะ ผมจะเริ่มจากการตำ นี่ก่อน ยาพารา อัตราส่วนในวันนี้ จะใช้ข้าวอยู่ปริมาณห้า ห้าช้อนนะครับช้อนโต๊ะ ยาพารา สี่ถึงห้า เม็ดก็ได้นะ มาตำก่อน ยาพาราเหลือแล้ว ต่อไปนะครับใช้ข้าว ข้าวเป็นข้าว ข้าวหุงสุกนะ ไม่ใช่ข้าวสารนะครับ มันก็กะเอาปริมาณเอา ปริมาณขนาดนี้ นี่ ไม่ต้องเยอะนะครับ ถ้าใครมีหนูที่กระจอกกระแจก แบบเห็นวิ่งอยู่ตัวสองตัวนะครับก็ทำแบบวิธีการที่ผมแนะนำเลย ส่วนถ้าใครมีไร่มีนามีสวนทำตามสูตรนี้ก็ได้นะแต่ว่าเพิ่มปริมาณเพิ่มวัตถุดิบเข้าไป ยาพารา ใส่เข้าไป ต่อไปเราจะใช้ยากันยุง หนึ่งขด ตำให้ละเอียดนะครับ อ่ะทำการตำจน ละเอียดแล้ว แบบนี้นะครับใส่เข้าไป เพื่อนไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะไม่ละเอียดนะ พอมันโดนความชื้นไปเขาจะค่อยๆยุ่ยเองนะครับ ต่อไปเติมน้ำไปนิดหน่อย เพื่อ ทำการผสมตัวยาของเราเข้ากับตัวข้าวนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าสูตรนี้ แรงนะครับแรงจริง ใครมีที่ไร่ที่นาปลูกข้าว ปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยนะครับ ทำสูตรนี้ ไปใส่ในสวนในไร่เลย สามารถทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะ สามารถเอาชุดนี้ไปตำก็ได้นะครับรวมกันแล้วตำเลย แต่ที่ผมทำสูตรนี้คืออยากอยากให้เพื่อนๆบางท่านที่ไม่มีครกไม่มีสาก ไม่มีอุปกรณ์ในการตำ ก็จะได้ทำตามเนาะ อ๋อ พอเราได้วัตถุดิบประมาณนี้แล้วใช่ไหม ต่อไปนะครับ เพื่อนๆคิดว่าหนูมันจะมากินไหมแบบนี้ ไม่กินใช่ไหม ต่อไปเราใช้ตัวล่อนะครับ ตัวนี้ เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ ใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้นะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ ขอแค่เราปั้น ตัววัตถุดิบของเราให้มันเป็นสามารถปั้นเป็นก้อนได้ ผมก็ใช้หนึ่งซองเลย เป็นตัวล่อนะครับหนูจะชอบน้ำยาปรับผ้านุ่มมาก ถ้าใครเป็นสายล่าจะจะรู้ดีว่าเออใช่ ล่อให้มากิน ต้อง แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยกับเพื่อนๆที่ รักแล้วก็เลี้ยงสัตว์ด้วยนะ บางพื้นที่มันก็ไม่สามารถมีได้นะครับ มันเป็นผลเสียกับผลผลิต กับชาวเกษตร แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เนี่ย คนส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้ ต่อไปนะครับหาถุงพลาสติก หรือหาอะไรก็ได้นะครับ มาทำการ จะมัดผมจะมัดนะ ทำแบบนี้นะ และอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะหาวัสดุ ประเภทไหนนะครับ มาทำ จะเป็นถุงยางแบบผมก็ได้ เอาหนังยางมารัด แบบนี้ เนี่ย จะได้ลักษณะนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ครบก่อนนะครับ ถามว่าทำไมต้องมัดแบบนี้ ถ้าเราไม่มัดนะครับอาจจะมีสัตว์อื่นมากินได้ มัดดีกว่า แบบนี้ เสร็จแล้ว กำจัดหนูนะครับ เอาไปโยนไว้บริเวณจุดที่หนูเห็นจุดยี่จุดที่หนูเห็นจุดที่เห็นหนู <laughs> เนาะ ถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ทำการเจาะรูนิดนึง เจาะนิดเดียวนะครับเนี่ยให้พอมีแค่นี้พอ ให้ระบายนะครับไปเราไปวางกัน เมื่อคืนนะครับเห็นหนูมาบริเวณซอกนี้ เยอะมากเลยนะ สามสี่ตัวนะเนี่ยโยนไว้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะมากัดเองจุดตรงนี้ก็เป็นที่สถานที่ที่ผมหมักแกลบนะครับ เนี่ยมันจะมีร่องนี้ซอกนี้ โยนเข้าไปในซอก เนี่ย ง่ายนะครับไม่ยากเลยง่ายมากๆแล้วก็บริเวณโซนนี้ เนี่ยโซนเนี้ย โยนไว้เลย เนี่ยเห็นไหม และอีกจุดจุดหนึ่งเนี่ยผมเห็นมันวิ่งแถวนี้ น้ำที่นี้ โยนไว้เลยนี่ง่ายๆอ่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับในการ ทำเกษตร ก็ก็เชิญทำเกษตรเนาะ เป็นวิธีการกำจัดหนูนะครับในสวนในไร่ในนาเป็นประมาณนี้เราวางไว้อย่างนี้ ใครมีไร่มีนามีสวนนะครับหนูลงหนูบุกก็ทำวิธีการนี้ใส่เข้าไปเลย เนาะ แต่ถ้ากลับบ้านจัดสรรบ้านไอ้บ้านบ้านปกติธรรมดาถ้ามีหนู ก็ทำวิธีนี้ก็ได้นะครับถ้าสามารถ ที่จะมองหาตัวได้แต่ตัวนี้เห็นปุ๊บกินปั๊บนอกปุ๊บเลยนะ ไม่รอดนะครับ อ่ะแล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับหวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกเกษตรเราไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับพี่น้องเกษตรเราที่ยังไม่ได้เห็นคลิปนี้เนาะ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆว่าจะมาเจออะไรบ้าง เตรียมงานไว้ให้เพื่อนๆอยู่ นี่เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ